มารดน้ำแต่เช้าเลยค่ะ เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้ารดน้ำให้องุ่น องุ่นไม่ใช่วิกตอเรียแต่เป็น ชื่อคัตเรีย ไม่ใช่วิกตอเรีย เป็นพันธุ์คัตเรีย ข้าวโพดอยู่ในดงถั่วพุ่ม โอ้โห ถั่วโพดตรงนี้ น่าจะฟันหลอถ้าเป็นแบบเนี้ย เราต้องเอาตรงนี้ออกค่ะ เอาตรงนี้ออกเลย อันนี้ออกด้วยไม่ต้องเสียดาย แย่งอาหารกัน นี่ เหลือไว้อันเดียวนี่ค่ะ เหลือไว้อันเดียวนี่แหละ ต้นฟิก ต้นมะเดื่อฝรั่ง หรือที่นี่เรียกเขาเรียกว่าไฟเกน อ่า เรียกหลายชื่อเลย แต่ละประเทศเรียกไม่เหมือนกัน อ่า รกมากเลยค่ะ ต้องเอา หญ้าออกให้ แต่การติดผลถือว่าใช้ได้ ติดเยอะเกินไปด้วยซ้ำไป แต่ก็น่าจะ อันไหนไม่สมบูรณ์ก็น่าจะเอาออกค่ะ ติดทุกกิ่งเลย แต่รกหน่อยเมื่อกี้ให้ปุ๋ยขี้วัวกับขี้ไก่ อัดเม็ดไปแล้ว เดี๋ยวจะพรวนดินเอาหญ้าออกนิดนึงค่ะ ผักชีตัวนี้เราจะไว้ทำพันธุ์ของปีหน้าค่ะ จะเก็บเอาไว้ อ่า จะใช้เชือกยางเชือกเนี่ยรัด รัดไม่ให้มัน มาขวางทางเดินค่ะ เพิ่งเก็บไปกินวันพุธที่แล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ ก็มาเล็มค่ะ ได้ ได้เยอะเหมือนเดิมค่ะ ผักบุ้ง แล้วเราก็เอาใบแก่ๆเนี่ย ตัดแต่งให้มันไม่รกมาก มันจะได้ขึ้นยอดใหม่ค่ะ จะได้กินอีก วันนี้ก็น่าจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงน้ำมันหอยนะคะ ถ้าไปซื้อที่ร้านไทยก็แพงเหมือนกันนะคะเนี่ย แพงเลยแหละ เพราะว่าเขาเอาขึ้นเครื่องบินมาใช่ไหม เนี่ยเราปลูกกินเองเนี่ย กรอบอร่อยสดด้วย ภูมิใจค่ะ ที่ทำปลูกผักได้กินเอง มีผักบุ้งกับผักพลังนี่ค่ะ ที่สร้างความกับผักชีนะนะคะ ผักชีจีน ปลูกง่ายค่ะ ได้ผลดี